ครับ สวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ก็วันนี้นะครับมีคลิปสาระดีๆนะครับที่ FC ถามมานะครับ เป็นคลิปความรู้นะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ แล้วก็เป็นคลิปความรู้เพื่อที่จะนำไปพัฒนานะครับ สายพันธุ์ที่ท่านต้องการนะครับ ก็เป็นสาระดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำกันนะครับ วันนี้นะครับมี FC ท่านหนึ่งนะครับ ถามมานะครับว่า พ่อไก่นะครับ หรือแม่ไก่นะครับ ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าถ่ายขนเนี่ยสามารถผสมพันธุ์ได้ไหม นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ บวกกับสิ่งที่ผมทำมานะครับ ผมก็จะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ พูดถึงหลักการก่อนก็แล้วกันนะครับ ไก่ที่ มีการถ่ายขนนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายแซมหรือถ่ายเต็มนะครับ ทั้งพ่อแม่พันธุ์และ พ่อแม่แล้วก็พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับ ในความคิดของผมนะครับ ด้วยหลักการที่ทำมาก็คือ การที่ไก่ถ่ายขนเนี่ยเป็นการที่เขาเนี่ย ช่วงที่เขาถ่ายขนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะเขาต้องนำสารอาหารนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ กินเข้าไปนะครับ มาผลิตขนออกมานะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับ นั่นหมายความว่าช่วงไก่ถ่ายขนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านเคยได้ยินนะครับ ก็คือไก่ถ่ายนะครับไม่ว่าตัวผู้นะครับเขาก็จะไม่นำมา ปั้มหรือพิสูจน์ฝีมือกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าปีกเขาที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดการกระทบกระทั่งนะครับ ก็เกิดจากการเสียหายนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ ขนอาจจะคุดนะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นมานะครับ ในปีนั้นที่เป็นปีที่เขาถ่ายขนเต็มเนี่ยถ้าขนเสียหายก็จะไม่สามารถนำมาออกมาพิสูจน์ฝีมือในสนามได้นะครับ แต่ ในความเป็นจริงนะครับที่ผมทำมานะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวไหนที่ถ่ายขนนะครับ ผมยังผสมอยู่นะครับ ผมดูความสมบูรณ์เป็นหลักนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ถ้าถ่ายขนแล้ว หน้าตาสีสันนะครับ การกินอาหารยังสมบูรณ์ดีนะครับ ยังไม่มี อาการป่วยอะไรให้เห็นนะครับ ผมก็ยังผสมอยู่นะครับ แต่จะไม่ผสมมากนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ผมพูดถึงพ่อพันธุ์ก่อนนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ถ้าถ่ายขนนะครับ แล้วยังสมบูรณ์ดีนะครับ ผมก็ยังผสมอยู่นะครับ แต่จะไม่ผสมมากนะครับ จะผสมน้อยนะครับ อาจจะวันหนึ่งแค่1ตัวหรือ2ตัวแค่นั้นนะครับ แม่พันธุ์นะครับ ที่ผสมกับแม่พันธุ์จะผสมแค่ วันละ1ตัวหรือ2ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ตัวไหนนะครับ ตัวไหนเนี่ยสังเกตนะครับพ่อ แม่พันธุ์ตัวไหนเนี่ยช่วงถ่ายขนเนี่ยจะกินอาหารเยอะเป็นพิเศษนะครับ แม่พันธุ์จะกินอาหารเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้ากินเยอะจนเกินไปจนอ้วนจนเกินไปนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ ก็คือ ตัวเมียถ้าอ้วนจนเกินไปจะไม่ยอมไข่นะครับ ตัวเมียถ้าอ้วนจนเกินไปจะไม่ยอมไข่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับแม่พันธุ์ของใครนะครับถ้าอ้วนเกินไปจะไม่ยอมไข่จริงหรือเปล่านะครับของผมเองเนี่ยแม่ตัวไหนนะครับถ้าอ้วนเกินไปจะไม่ยอมไข่นะครับ แม่พันธุ์ตัวไหนที่ถ่ายขนอยู่แล้วร้อง ผสมพันธุ์นะครับแล้วไข่ออกมานะครับไข่ออกมาสวยสมบูรณ์นะครับสีเปลือกไข่สวยเสมอเท่ากันนะครับไข่ออกมาผิวไข่เรียบสวยเหมือนกันทั้งใบนะครับแล้วก็สีไข่ออกมาเป็นสีที่สวยงามนะครับแม่พันธุ์ตัวนั้นนะครับผมยังผสมอยู่นะครับถึงจะถ่ายขนนะครับถ้าไข่สวยสมบูรณ์นะครับผมยังผสมอยู่นะครับก็ โปรดสังเกตนะครับว่าแม่ไก่ถ้าอ้วนเกินไปจะไข่ไหมนะครับของผมเองเนี่ยถ้าอ้วนจนเกินไปจะไม่ไข่นะครับของผมเองนะครับที่ผมทำมานะครับก็ลองสังเกตดูนะครับก็สรุปว่านะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวไหนนะครับที่ถ่ายขนนะครับยังผสมได้นะครับดูลักษณะ ปัจจุบันของเขาเป็นหลักนะครับว่าพ่อแม่พันธุ์ว่าพ่อพันธุ์สมบูรณ์ดีไหมนะครับสีสันหน้าตาความคึกของเขานะครับส่วนแต่ก็ไม่ผสมเยอะนะครับแล้วก็ส่วนแม่พันธุ์นะครับ ไข่ไหมนะครับแล้วก็ไข่ออกมาใบใหญ่ไหมสวยสมบูรณ์ไหมถ้าไข่ใบใหญ่สวยสมบูรณ์นะครับก็ผสมได้นะครับก็สรุปให้ฟังแบบนี้นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวไหนที่ถ่ายขนนะครับยังผสมได้นะครับดูความสมบูรณ์ของเขาเป็นหลักนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามครับตอนนี้เหลือ2ช่องนะครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับกับทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกาะพัฒนานะครับ ID Line นะครับก็081ตอง5ตอง34นะครับแล้วก็เบอร์โทร081ตอง5ตอง34นะครับ Facebook นะครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มีไลน์กลุ่มแล้วนะครับฝากติดตามไลน์กลุ่มด้วยนะครับไลน์กลุ่มก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกไลน์กลุ่มก็พูดคุยกันนะครับมีอะไรจะได้ปรึกษากันนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น เชิงชนหรือการ แนะนำพ่อพันธุ์เนี่ย YouTube มันก็ไม่สะดวกมากนะครับแต่ก็ยังอยากจะมี YouTube ติดต่อเป็นสาระดีๆแบ่งปันกับ FC นะครับก็วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับกับคำถามที่ว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับถ้าถ่ายขนผสมได้ไหมนะครับครับวันนี้ลากันไปครับสวัสดีครับ